นู่นเนี่ย
ครับผม ตอนนี้นะครับ เรากำลังทดสอบประสิทธิภาพของ เอ่อครับรถไฟฟ้าครับ เจ้าสกูตเตอร์ล้อโตนะครับผม ตัวนี้นะครับ รีวิวให้ดูเลย มีอะไรมั่ง นี่ครับ แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี เม็ดใหญ่เลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเลย อือหือไฟออกมายาวๆ โช้คอัพหน้านะครับ ครับผม โช้คอัพหลังครับ มีครับระบบการสะเทือน happy นะครับ ตัวนี้หมายความว่าเกษตรกร สี่จุดศูนย์ ครับ รุ่นใหม่ ขับมาที่นาที่ไร่จอดปุ๊บนะครับ เราก็พก เจ้าปั๊ม อ่าหนึ่งตัวครับมาทำงานนะครับ แล้วก็เอาสาย นะครับ ไปจิ้มกับที่ขั้ว ของรถไฟฟ้า ปรากฏว่ามันทำงานได้ก็หมายความว่า happy นะครับ เรื่องน้ำมันดีเซล เรื่องคูโบต้าที่ต้องใช้ฉุดหรือปั๊มอื่นๆ เก่าๆโบราณก็จบไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวนี้อ่ะปั๊มบัสเลสมหาสมุทรสามนิ้ว สามนิ้วเป็นตัวอย่างครับ ที่เราลงไปตัวนั้นเนี่ยมัน หนึ่งจุดห้า เราจะทดสอบทดลองกันให้ดู เราให้ดูครับ หนึ่งจุดห้า มันคือห้าร้อยวัตต์ ครับผม อ่า ปริมาณน้ำที่มันให้นะครับ สิบหกถึงยี่สิบ คิวต่อชั่วโมง พอใจไหม ครับ ความสูงที่เขาทำได้คือ ยี่สิบ เมตร เฮดอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังต่อนะครับใช่ไหมอาทิตย์กำลังต่อ ต่อ นั่นครับ อยู่ตรงนู้น จอมอยู่ในน้ำ ครับ ลากมา ปึ๊บนู่นครับ เราจะไปลองกันตรงนู้นเลย นะครับ ก็ ตรงนี้ต้องมีประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับ ลากไปละ ลากสายไปห้าสิบเมตร ครับ ยาวไปยาวไป เพื่อจะเอาไปขึ้น ขึ้นที่ต้นไม้นี่เลยครับ จะให้ดูว่าเรา ประสิทธิภาพของ ปั๊มบาเลสมหาสมุทรเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อย สูงเท้งเต้งกันเลย อันนี้สูงประมาณสักกี่เมตรได้ครับ อ่ะ ประมาณสี่เมตรนะคร่าวๆก่อน ก็เอาสูงได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน สี่เมตรไม่พอนะครับ เราอยากได้สูงกว่านี้ครับผม ตอนนี้ น้าหนุ่มเราจัดการให้ได้ได้ครับ อ่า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  อึ๊บได้แล้วครับ ครับผม เอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่าขึ้นไปที่เมตรที่ห้าครับ ห้าเมตร โอเคครับ ประสิทธิภาพ ของบัลเลสนะครับ บัลเลสมหาสมุทรจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ถ้าเราได้เห็นคลิปแรกไปนะครับ ก็ พลังน้ำกระจายเลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับผม นี่ขึ้นมาแล้วเต็มที่เมื่อกี้ขึ้นไปที่ห้าเมตรตอนนี้น่าจะเป็นที่หกเมตรแล้วครับ อ่าให้ดูครับ ครับผมหกเมตร ไหวโอเค โอเคครับ จมูกเสียบปลั๊กเลยครับ เสียบแล้วนะครับ มาแล้วครับน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วโอ้โห แม่เจ้าครับกระจายครับ อ่า โอ้โห น้ำ ปล่อยปล่อยธรรมดาก่อนปล่อยธรรมดาดูหน่อย น้ำนมน้ำนมโอ้โห อันนี้อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะสี่ แปดเมตร แปดเมตรดูปริมาณน้ำนะครับ โอ้โห แปดเมตรยังไปได้ต่ออีกเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอันนี้ยี่สิบเมตรนะครับตามสเปคเอาไว้แต่อันนี้เราลองเทสนะครับที่ประมาณแปดเมตรอ่าฮะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าประสิทธิภาพ ปั๊มมหาสมุทรของเราบัลเลตของเราเป็นยังไงบ้าง ครับกับ รถไฟฟ้านะครับถ้าเรามีรถไฟฟ้าสักหนึ่งคันเราขับรถมาเลยครับจากบ้านปื๊ด มาจอดริมบ่อนะครับเสียบปั๊บทำงานได้เลยครับโซลาร์เซลล์นะครับเก็บไว้ก่อนครับไม่ต้องใช้ครับอ่าถ้าโซลาร์เซลล์เป็นภาระนะครับในการจัดตั้งแผงถ้ากลัวแผงหายนะ อ่าแล้วแล้วไอ้โซลาร์เซลล์ถ้าเกิดเป็นแผงเราใช้แบตเตอรี่ง่ายๆเลยนะครับรถไฟฟ้าอย่างนี้ได้ครับลงทุนรถไฟฟ้าครับสักหนึ่งคันจบเลยครับทำงานได้เลยโอ้โหนี่ก็สนุกสนานเลยครับดูครับ อืม อ่ะดูความไกลครับดูความไกลครับ อ่าฮะ โอเค อือฮึ นะครับนะครับตอนนี้ หมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ทำแท้งขึ้นไปสูงประมาณสักสิบเมตรสิบห้าเมตร ถามว่าตัวนี้ทำงานได้ไหมทำงานได้ปั๊มน้ำจากจากสระจากบ่อขึ้นไปเก็บไว้เลยถูกไหมครับอ่ะเก็บไว้เลย แล้วก็ปล่อยทำเป็นระบบน้ำหยดลงมาน้ำซึมลงมานะครับเป็นท่อน้ำหยดลงมาก็ใช้ได้เลยครับ happy ครับ โอเคตามนี้เลยนะครับอืมโอเคอ่ะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับถ้ายังไงสนใจก็ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปดครับผม เนี่ยครับ บัตเลตสามนิ้วครับหน้าตาอย่างนี้เลย โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ